สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคน ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครับทุกคน ก็เป็นวันที่ 3นะครับ 3 กันยายนนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่แถวลาดพร้าวครับกำลังจะเลี้ยวขวาออกถนนประเสริฐมนูกิจนะครับทุกคน ก็วันนี้ได้งานลาลามูฟจากฉะเชิงเทรานะครับ มาลง เขตอนุสาวรีย์นะครับ แถวพหลโยธินนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ได้งานกลับครับ ก็ได้เป็นงานแก๊ปนะครับ ไปปู่เจ้านะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูราคา 476 บาทนะครับ จากลาดพร้าวไปครับวิ่งประมาณ 30 โลนะครับ ทุกคนก็เป็นราคาหักแล้วนะครับ สินค้าเป็น โทรทัศน์ 2 เครื่องนะครับ เอาไปจัดบูธนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปสินค้าให้ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ติดไฟแดงอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาวิ่งงานแก๊ปนะครับ ไปปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ แถว อันนี้ทุกคน แถวแยกสวนส้มนะครับ ตามแมปว่าประมาณนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับ ก็ผมวิ่งมาแล้วประมาณ 3 กิโลครับ ก็เดี๋ยวขึ้นทางด่วนไปครับ ก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางด้วยครับ ไปครับทุกคนเดินทางกัน ก็ตอนนี้อยู่ถนนประเสริฐมโนกิจนะครับ ทุกคนกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนประดิษฐ์มโนธรรมนะครับ ค่าทางด่วน 70 บาท แก๊ปมันจะมีบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราจะขึ้นทางด่วน ค่าทางด่วนเราจะจ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะงานนี้ประมาณ 70 บาทนะครับเขาบอก 45 บวก 25 ใช่ไหมทุกคน มันขึ้นว่า 70 บาทนะครับตรงนี้ ก็ ปลายทางเป็นถนนปู่เจ้าซอยวัดสวนส้มนะครับ ก็หน้างานแก๊ปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เวลากด Google Map
จะถึงใน
อันนี้เป็นของแก๊ปนะครับทุกคน Google Map
สัญญาณไฟจราจรแรกใช้2ช่องทางขวา เข้าสู่ถนนประชา
แต่ถ้าเราจะดูเป็น GPS ปกติก็เปิดการนำทางอื่นนะครับ มันจะมีให้เราเลือก ก็ขอเลือกเป็น Google Map นะครับ เราจะได้ดูสะดวกกว่านะทุกคน
ซ้ายเข้าสู่
พอได้ค่าน้ำมันครับผม
ใช้2ช่องทางขวา เข้าสู่ทางลาดถนนพระราม
ไปหาอีกสักงานหนึ่งแถวบางนาครับ ไปทางบ้านนะครับ ก็วันนี้วิ่งงานแอปทั้งวันครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นดูนะครับ ว่ามันจะ70 บาทจริงไหมนะครับ ตามที่แก๊ปเขาบอกหรือเปล่านะครับ
ใช้2ช่องทางขวา เข้าสู่ทางลาดถนนพระราม1ไกลแล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาดไปสนามบินสุวรรณภูมิ ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาดไปสนามบินสุวรรณภูมิ อีก600 เมตรตัดเข้าไปยังทางพิเศษฉลองรัช
ขออนุญาตจ่ายค่าทางด่วนแป๊บนะทุกคน มันแบงค์พันนะครับ ขอบคุณครับ ก็ ฉลองรัฐ45 บาทนะครับทุกคน ก็จะขึ้นฉลองรัฐไป ลงบางนาเลยนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้จ่ายนะครับ ผมจ่ายเองนะทุกคน ทำเวลาครับผม ก็วานงานอีกงานหนึ่งที่ว่าวิ่งจาก ผมวิ่งงานบางพีเสร็จใช่ไหมทุกคน3 จุดแล้วผมไปรับงานแอปกลับมานะครับ รับแถวไอ้หลานหลวงนะครับแถวขนส่ง ไปลงแพร่กษานะครับผมเข้าคลองเตยเมื่อคืนเนี่ย10 กิโลเมตรชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยเลยครับ ก็เลือกได้ขึ้นทางด่วนดีกว่าครับ ในกรุงเทพนะครับตอนเย็น ที่แรกผมว่าจะวิ่งพระราม 4มาออกไอ้ ถนนทางรถไฟสายเก่าใช่ไหมทุกคนออกสรรพวุธอ่ะ แล้วทีนี้จะวิ่งไปเทพารักษ์นะครับ ตอนขึ้นของเสร็จออกมามันยังไม่เท่าไหร่ทีเนี้ย มาถึงคลองเตย 5:30 เรียบร้อยครับเวลาเขาเลิกงานพอดีไม่ต้องสืบอะทุกคน สุด ดูบรรยากาศครับ ก็ยังอยู่บนทางด่วนฉลองรัชนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมว่าจะลงถนนสุขุมวิท 50 ครับ เดี๋ยวพาทุกคนวิ่งถนนรางรถไฟทางรถไฟสายเก่าไปนะครับ
และใช้ทางออกสุขุมวิท
ไปออกสรรพวุธนะครับ แล้วก็มุ่งหน้า ถนนปู่เจ้านะครับ ก็ตรงไปมันจะไปแยกบางนาทุกคน ก็ไปจ่ายค่าทางด่วนอีก 25 บาทนะครับถ้าจะวิ่งด่วนออกแยกบางนาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปถนนทางรถไฟสายเก่าดีกว่า เพราะยังไม่เคยถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ถนนเส้นนี้ ก็เวลาต่างกันแค่ 5 นาทีครับด่วนกับทางรถไฟสายเก่านะครับ ก็งานแก๊ปมันจะ วิ่งง่ายนะครับทุกคนของมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วราคาดีกว่านะครับทุกคน ราคาดีกว่าอีกแอปหนึ่งนะ แก๊ปตู้ทึบ Grab Express นะครับ ก็ตู้ทึบสามารถรับงานกระบะได้นะครับทุกคนแก๊ป ส่วนวิธีการสมัคร ทุกคนลองไปศึกษาดูในช่องอื่นดูครับผมก็จำไม่ได้แล้วผมสมัครหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว แก๊ป ถามว่า ช่วยได้ไหมในการวิ่งงานก็ช่วยได้อยู่ครับ ว่าบางที เราจะมารองานแอปเดียวมันไม่ค่อย work ครับเราต้อง วิ่งหลายๆแอป ถ้าจะวิ่งแอปเป็นอาชีพจริงๆนะครับ คือวิ่งยังไงก็ได้แต่ละวันอย่าให้รถจอดนะครับให้รถมันจอดน้อยที่สุดแล้วเราจะได้เป้าเร็วนะครับ แต่ก่อนนะผมวิ่งงานเนี่ยผมตั้งเป้าวันละ 2,000 นะ อันนี้คือเป้าหมายผมนะแต่ละวันก็พี่ๆบางคนอาจจะวิ่งได้เยอะกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับงานแอป ตั้งเป้ายอดวันละ 2,000 นะครับแล้วก็อันนี้คือเป้ายังไม่ได้หักนะทุกคน เอาเฉพาะหักค่าคอมแล้วให้มันเหลือ 2,000 นะครับ เรามาหักค่าน้ำมันตีไปเลยครับประมาณ 600 700 ค่ากิน 300 เราจะเหลือวันละ 1,000 นะครับ เพราะค่าสึกหรอรถก็หยอดกระปุกวันละ100เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าพอไหมวันละ100มันบางทีมันก็ไม่พอหรอกครับแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ควักกระเป๋าเยอะนะครับเวลาซ่อมรถ ก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าคลองเตยนะครับทุกคน มันจะบอกว่าถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นวันวีนะครับพยายามเปิด GPS นะทุกคนถ้าจะมาเส้นเนี้ย พี่เขาจะเข้าล้างรถ เปลี่ยนให้เขาเข้าหน่อย โอเค ผมจะได้ไป ข้างบนนี้ก็เป็นทางด่วนนะครับเฉลิมนะครับบนหัวเนี่ย ชวบ เบาได้เบานะครับมอไซค์เยอะนะครับแล้วไม่ได้ขี่ในเลนด้วยนะ น่ะเห็นไหมทุกคนบางทีก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกอุบัติเหตุ ผมก็พยายามเซฟอยู่อันนี้ลงมาจากทางด่วนนะครับ พี่จะเลี้ยวกี่โมง ไปเจออย่างนี้แหละอยู่คลองเตยเมื่อวานปวดหัวเลยผม ที่ผมเบี่ยงออกมามีมอไซค์อยู่ด้านข้างผมนะทุกคน ผมก็เลยเบี่ยงซ้ายออกมานะครับเดี๋ยวมอไซค์มันจะไปเบียดรถฝั่งโน้นอีก สายมุด ให้เขามีพื้นที่ได้จอดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เป็นวันเวโอเค ว่างพอดีทุกคนจังหวะออกได้ ไปทีนี้ก็ตรงยาวๆเลยครับ ถนนเส้นนี้มันจะไปชนนู่นนะถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ตอนเย็นเป็นวันเวขาออกนะครับ ตอนเช้าเป็นวันเวขาเข้านะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาก็เช็ค GPS ด้วยนะครับผมถ้าไม่เคยวิ่งนะครับพยายามเปิด GPS วิ่งนะครับ มันจะเข้าออกเป็นเวลานะครับ กลางวันก็สวนกันได้ปกติทุกคนแต่ว่าเวลาเร่งด่วนมันจะเป็นวันเวขาออกและขาเข้านะครับ ผมว่าจะมาออกเส้นนี้แล้วหวานที่ผมวิ่งพระราม4มา มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเลย วิ่งออกมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งลูกค้าโทรตามว่า ค้าว่า ขึ้นทางด่วนมาเลยเท่าไหร่พี่จ่ายลูกค้าบอก <laughs> พี่เขาก็ไม่บอกผมตั้งแต่ที่แรกนะ พอผมช้าแล้วค่อย จะให้ผมขึ้นนะครับทางด่วน ไปกันต่อครับผม สรรพวุธยาวๆ ก็อยู่แยกสรรพวุธแล้วครับทุกคนก็เลี้ยวซ้ายไปบางนานะครับแยกบางนา ก็ตรงไปมุ่งหน้าปู่เจ้าครับ ก็ตรงนี้เป็นถนนสรรพวุธนะครับผม ที่ผมพาวิ่งมาเมื่อกี้เป็นถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำนะครับ วิ่งเข้าคลองเตยอาจนรงค์ได้นะครับท่าเรือได้นะครับ เขาทำถนนใหม่แล้วทุกคนวิ่งสบายกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ได้มานานมากครับเส้นนี้ จะเป็นปีแล้ว เกือบปีหนึ่งแล้วมั้ง แต่ก่อนทางมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ก่อนมันเป็นทางลาดยางนะครับ แล้วทีเนี้ย มันจะมีหลุมฝาท่ออย่างเงี้ยทุกคนมันจะหลุมใหญ่มากนะครับวิ่งมันจะตั้ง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 เลย ก็ขอบคุณด้วยครับที่ทำให้รถ วิ่งได้สะดวกสบายขึ้นนะครับเส้นนี้ พี่ๆที่เขาใช้สัญจรเป็นประจำก็เยอะนะครับเนี่ยอย่างรถใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยวิ่งออก ไอ้ถนนสุขุมวิทหมายเลข3กันนะครับ เขาจะวิ่งเส้นนี้กันนะครับ อย่าไปแวะเติมน้ำมันนะครับทุกคน น้ำมันผมจะหมดแล้ว500ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> สุดจัดอะ <laughs> น้ำมัน500วิ่งใน3งานนะ เราขับไปเรื่อยๆครับไม่รีบนะครับ ก็กำลังจะเลี้ยวขวาออกปู่เจ้าสมิงพรายแล้วทุกคน ก็ซ้ายไปถนนสุขุมวิทนะครับ จะ4 โมงเย็นแล้วครับผม ขออนุญาตแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าจะเติมปั๊มเชลตรงสรรพวุธ ปั๊มหายไปแล้วทุกคน ทุกระบบจบที่พีที หัวไหนดี
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3113
ก็เหลืออีก 1.5 กิโลเมตรนะครับ ถึงลูกค้าแล้ว เป็นหอประชุม ก็อยู่พีทีปู่เจ้านะครับตอนนี้ มุ่งหน้าสะพานภูมิพลนะ ทุกคนอย่าบอกเมียผมนะ อันนี้เป็นที่ซ่อนตังค์ผมนะนี่ เอาพี่เกียรติ500พี่ ก็อยู่แยกสวนส้มแล้วครับทุกคน เป็นเทศบาลนะครับ เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเลยนะครับ ทุกคนที่ให้ลูกค้าให้เอามาส่งครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับอยู่ข้างผม มันมีไม้กั้นด้วย ครับ20,000ขายเอาไปลงตรงไหนเนาะ ติดข้างหลังเนาะ เลี้ยวขวาครับ สวนหลวงสุพรรณ โทรหาลูกค้าดีกว่า เพื่อความชัวร์ทุกคน โทรหาลูกค้าดีกว่า ฮัลโหลครับ ครับพี่เอาโทรทัศน์มาส่งครับ
มาแล้วพี่ของมาแล้ว มา
ให้จอดตรงไหนพี่
โอเคพี่เข้ามาก่อนเดี๋ยวผมไปลงไปข้างล่าง
ผมอยู่ตรงอาคารอเนกประสงค์อะพี่ตอนเนี้ย
ไม่มีซ้อมด้วยพามา5 โมง กำลังไปครับพี่
ให้จอดรอตรงไหนพี่
พี่จอดรอให้เดินลงไป
จะจบได้ไหมครับทุกคน ก็โอเคครับเดี๋ยวรอลูกค้าลงมาครับทุกคน น่าจะอาคารข้างหน้าผมนี่แหละ ก็ลงของให้ลูกค้าไปที่เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:04 นะครับ 4:06 ครับทุกคน เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปจบงานอยู่ครับ ก็ ปั๊บยืนยัน การจัดส่งก็ได้ตังค์เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ส่ง ถ้ามีค่าทางด่วนก็แจ้งไปนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ผู้เรียกงานนะครับ ก็ผมจะกลับรถไปออกสวนส้มนะครับทุกคนแล้วก็จะไปเลี้ยวขวาออกปู่เจ้านะครับ ก็เรียบร้อยครับทุกคนงานแก๊ป เสร็จไปอีกหนึ่งงานครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับงานเนี้ย ก็วันนี้ได้ลาล่าหนึ่งงานแก๊ปหนึ่งงานนะครับ ก็เดี๋ยวไหลออกไปบางนานะครับเผื่อมีงานกลับไปทางบ้านอีกสักงานหนึ่งนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้พาวิ่งงานแก๊ปนะครับหนึ่งเที่ยวทุกคน ก็จากลาดพร้าวมานะครับ มาส่งที่ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ราคา 470 กว่าบาทนะครับ เป็นราคาที่หักแล้วนะครับแก๊ป ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ้อก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ผู้ติดตาม 128 ท่าน เอ้ย 228 ท่านแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ไปแล้ว